สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ พามาชมนะครับ ทุเรียนบ้านนะครับ ต้นที่ อายุ 1 ปีนะครับ ต้นอายุ 1 ปีนะครับปลูกคู่กับทุเรียนหมอนทองชำถุงนะ อายุ 1 ปีนี่ครับ นี่คือหมอนทองชำถุงอายุ 1 ปีนะครับ แล้วก็นี่คือทุเรียนบ้าน นะครับปลูกเมล็ด 1 ปี ครับ เดี๋ยวเราจะเอาต้นนี้ครับทาบเข้าอย่างนี้นะทาบเข้า แบบนี้นะครับ เพื่อ ให้ต้นตอมัน เป็นการเสริมขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับ การเสริมขาของต้น 1 ปีนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะสำเร็จไหมนะ ต้นนี้นะ นี่นะครับ นี่แผลที่ติดนะครับทาบแบบไม่ตัดยอดนะ ทาบข้างแบบไม่ตัดยอดนี่นะครับ นี่ ยอดทุเรียนบ้าน โอเค นะครับ ลองดูครับ ไม่รู้จะสวยงามหรือเปล่า แต่ตอนนี้เป็นทุเรียนบ้านสวยมาก ครับ